ครับ ChatGPT นะฮะ ChatGPT คืออะไร ให้นึกภาพเป็นผู้หญิงคนนี้ เป็นฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้ช่วยเลขาส่วนตัวของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พูดภาษาอังกฤษได้เก่งมาก พูดได้ทุกภาษาเลยนะครับ ฉลาดนะครับ ความจำยาวกว่า Siri Alexa นะครับ แต่ยังสั้นอยู่ได้ประมาณสักหน้าหนึ่งในหน้าเดียวกันเนี่ยยังจำได้อยู่นะฮะ มีความเชื่อมั่นนะ เป็นตัวของตัวเองนะครับ เออ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ random นะครับ พูดเก่ง talkative มากๆนะครับ แต่บางทีมีมั่วมาให้เราด้วยนะครับ ต้องระวัง เป็นข้อเป็นผู้ช่วยเบื้องต้นให้เราได้ ถามได้ทุกอย่างในทั้งโลกเนี่ยนะฮะ ถามข้อมูลอะไรไปก็ได้นะครับ บางเรื่องเก่งกว่าเรา ค่าเฉลี่ยเนี่ยเก่งกว่าเราแน่นอนนะครับ ในทุกๆ skill แต่ยังเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เราต้องไปตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ก็อีกครั้งนะ generative เป็น generative เอ ไอ chatbot ประเภท chatbot นะครับ อ่า นี่คุยกันไปแล้วนะฮะ ในหมวดนี้นะครับ ในช่วงแรกนะครับ รู้ไหมครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ChatGPT เนี่ยเขาต้องเสียเงินประมาณหลักแสนดอลลาร์ถึง เจ็ดแสนดอลลาร์ต่อวันนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ สามสิบ ล้านนะฮะ ในการ run โมเดลในการที่เอามาให้คนได้ใช้ฟรีกันเนี่ยนะฮะ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ แต่เขายังได้เงินอยู่นะ ยังยังอยู่ต่อได้นะครับ เดี๋ยวค่าเนี่ยมันคงจะถูกลงเรื่อยๆนะครับ Training สิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะ Training Data นะครับ คือข้อมูล ChatGPT ตัดอยู่ที่กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ หลังจากนั้นจะไม่อัปเดตนะครับ อ่า Safety Net นะครับ คืออะไรก็คือ เวลามันโดน train ข้อมูลจากทั้งโลกเนี่ย มันมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ สิ่งที่ผิดกฎหมาย Sensitive เชื้อชาติ Adult Content นะครับ มันก็เลยมี Safety Net ที่กรองสิ่งนี้ออกไปก่อน เวลาเราถามอะไรเนี่ย บางอย่างมันจะไม่สามารถตอบในสิ่งนี้ได้นะฮะ อ่า แล้วก็เจ้า ChatGPT เนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับแบบคำนวณเลขเลยนะครับ ลองให้เลขอะไรที่คิดในใจไม่ได้เนี่ย มันจะมันจะให้เลขคำตอบผิดนะ งั้นไปถามที่อื่นนะ ไม่ควรถาม ChatGPT นะ เอ่อ ChatGPT เนี่ยถามน้อยตอบน้อย ถามเยอะตอบเยอะตอบถูกนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า เออนึกภาพ ChatGPT ก็เป็นผู้ช่วยเราคนหนึ่งแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างจากศูนย์เนี่ย เราต้องควรจะอธิบาย ChatGPT ไปก่อนเบื้องต้นว่าเรามีปัญหาอะไร นะ เหมือนเราปรับทุกข์กับเขาอะสมมติเรามีปัญหา อยากจะได้อะไรก็เล่าไปเลย เล่าเหมือนเพื่อนเลย เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่มีปัญหาแบบนี้นะ ฉันโดนหัวหน้าบ่นมาเรื่องนี้แก้ งานไม่ได้อันนี้จะต้องการข้อมูลแบบนั้นแบบนี้พิมพ์เล่าไปเลยเล่ายาวๆ เขาจะได้มีข้อมูลเรา จะได้ประมวลผลได้ดี แล้วก็จะตอบได้ดี แล้วก็ข้อมูลเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่เราคุยกับเขาอะมันจะโดนอัปเดตแบบเรียลไทม์อย่างเช่น เราบอกข้อมูลอะไรเราไปส่วนตัว คนอื่นไปถามข้อมูลนั้นทันทีในอีกในอีกซีกโลกหนึ่งก็จะรู้เลยไม่ใช่นะ Data เขาต้องจะเก็บแยกกันไว้นะแล้วเราสามารถไปตั้งได้ว่าไม่ไม่อยากให้เก็บ history ของเราก็ได้นะอ่าเวลาเขาเอา Data เก็บแยกไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ต้องไปอัปเดตโมเดลของเขาเป็น จี พี ที สามจุดห้า เป็น สี่ เป็น ห้า เป็นอะไร หก ไปเรื่อยๆนะครับ จี พี ที สามารถให้ข้อมูล fake กับเราได้ตราบใดที่มันโดน train ข้อมูลนั้นมา อย่างเช่น มันมีเว็บไซต์หนึ่งที่บอกข้อมูลเราผิดๆ สมมติเอาข้อมูลของเราเนี่ยบอกว่าฉันเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอยู่บนเว็บไซต์หนึ่ง แล้วเว็บไซต์เนี่ยมันอยู่มาก่อน สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็จะเอาข้อมูลนั้นมาตอบเราเหมือนกันนะ เออ งั้นข้อมูลที่ผิด งั้นสิ่งที่คนควรรู้คือ เขาสามารถเอาข้อมูลที่ผิดๆมาตอบเราได้ เราต้องเช็คนะฮะ เราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ อ่า เอ ไอ hallucination ภาวะหลอนนะครับ หมายความว่าเขาก็จะพ่นสิ่งต่างๆออกมา เพราะเพราะทอจีบเก่งมาก พูดเก่งมาก เขาสามารถตอบแบบในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงออกมาได้นะปั้นน้ำเป็นตัวมาได้นะก็ต้องระวังด้วยนะโอเคมาดู ChatGPT Plus นะครับ คือปกติเราใช้ฟรีนะ สามจุดห้า นะ จี พี ที เวอร์ชันสามจุดห้า เวอร์ชัน Plus คือเราจะเสีย ยี่สิบ ดอลหกร้อย กว่าบาทต่อเดือน สิ่งที่ได้คืออะไรฮะ จะได้เวอร์ชัน จี พี ที สี่ ที่เก่งกว่าเดิมนะครับ แต่ก็จำกัดการใช้ ได้ใช้ฟีเจอร์ plug-in นะครับ ที่เป็นแอปมาต่อ ที่เป็นแอปมาต่อกับ จี พี ที ที่จะเล่าให้ฟัง ได้ใช้ Code Interpreter ได้ใช้ Web Browsing ได้ใช้ฟีเจอร์อื่นๆก่อนคนอื่นนะครับว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมถ้าเราไม่ได้ใช้ประจำก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ฟีเจอร์ทดสอบระบบก็ควรจะใช้นะครับอ่า จี พี ที สี่ ก็คือภาพนี้ความสามารถในการเรียนรู้ภาพในการเข้าใจภาพนะครับเขาก็ demo มาให้ดูว่าถ้าเราอัปโหลดภาพลูกโป่งตรงนี้ แล้วถาม จี พี ที สี่ ไปว่าถ้าตัดเชือกนี้จะเกิดอะไรขึ้น เจ้า จี พี สี่ จี พี ที สี่ ก็ตอบได้ว่ามันก็จะลอยออกมาไงนะครับ หรืออัปโหลดรูปภาพนี้ขึ้นไปนะครับว่าวัตถุดิบตรงนี้สามารถทำอาหารอะไรบ้าง จี พี ที สี่ ก็สามารถเข้าใจรูปภาพได้ แล้วก็ตอบมาได้ว่าเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างนะมาดูความเก่งความฉลาดของ จี พี ที สี่ นะครับเขาก็เปรียบเทียบนะว่า จี พี ที เอา จี พี ที ไปสอบเลยทั้ง สี่ ทั้ง สามจุดห้า เนี่ยอ่าแล้วดูเปอร์เซ็นต์ไทที่เทียบกับคนที่เขาไปสอบเนี่ยเก่งเท่าไหร่นะก็เป็นบททดสอบอ่าเขาก็ไปสอบ Advanced Placement นะครับกับ จี อาร์ อี นะครับที่เป็นถ้าของอเมริกาเขาจะเทียบเท่ามหาลัยหรือปอโทตรงนั้นนะครับ ก็ผลปรากฏว่าสีน้ำเงินนี่ก็คือ สามจุดห้า สีเขียวคือ สี่ ก็มาอัพเวลเนาะส่วนใหญ่ก็เก่งแบบเกือบจะเบอร์หนึ่งของห้องเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในเกือบทุกวิชานะครับ history psychology math นะครับ อังกฤษ biology writing statistics โอ้เก่งหมดเลยนะครับ เก่งเกือบทุกวิชาเอาง่ายๆ แต่ที่ไม่ค่อยถนัดเลยคือพวกที่แบบเลขกับอังกฤษในบางหมวดนะ อย่างเช่น calculus นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ที่ยังไม่ถนัด มาดูในด้านภาษา ทุกภาษาเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เก่งหมดเลยนะ ไทยก็คือตรงนี้นะฮะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เออเก่งเก่งหมดเลยนะครับ ถามไทยก็รู้เรื่องด้วยนะตอนนี้นะครับ เก่งกว่าโมเดลอื่นๆนะครับ ที่เขาเทียบกับเออไอของ Google กับของอื่นๆ เจ้าอื่นๆนะเขาบอก